And I can do even this girl I can
คลิปนี้เนี่ยหวานคิดอยู่นานเลยนะคะว่าหวานจะทำดีไหมนะคะเพราะว่าโดยปกติเวลาทำสีผมเองเนี่ยพังตลอดเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันให้กำลังใจหวานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะหมวนเองนะคะเป็นคลิปที่2แล้วเนอะของช่อง PIXY CHANNEL นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะหวานเนี่ยจะมาทำสีผมด้วยยาย้อมผมเลยแหละนะคือตอนนี้สีผมเนี่ยก็หลุดกลับออกมาเป็นสีเดิมแล้วนะคะแล้วมันก็เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วเพราะว่ามันออกเป็นสีแบบสีทองแล้วนะคะทุกคนแล้วก็โคนเนี่ยขึ้นดำมาเยอะมากแล้วนะคะน่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนสีอย่างจริงจังกันแล้วนะคะวันนี้เนี่ยนะคะหวานเนี่ยก็เลยจะมาย้อมผมด้วยตัวนี้ดาอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ใดๆนะเพราะว่าหวานเนี่ยตอนแรกที่ทำเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะเอาสีอะไรดีนะคะก็คือเสี่ยงดวงเดินเข้าไปใน CJ แล้วก็แบบมีอะไรก็ซื้ออันนั้นนะ <laughs> ก็เลยได้กล่องนี้มานะคะทุกคนเขาก็คือ Lolane Z Cool นั่นเองนะคะสีบอลอ่อนมากประกายทองเหลือบหม่นอ่ะนี่นะคะหน้ากล่องของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะสีหน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะข้างกล่องนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติผมออกทองแบบนี้เนี่ยย้อมก็จะดูเข้มขึ้นนะคะหรือว่าใครที่บอกว่าโอ้ผมพื้นฐานเนี่ยเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีดำเนี่ยนะคะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนอะเปิดด้านในกล่องนะคะเขาก็จะมีคู่มือการใช้มาให้แล้วก็จะมีอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้นะคะแล้วก็อันนี้นะคะทั้งหมด3อันนะคะเราก็จะผสม2อันนี้เข้าด้วยกันก่อนนะคะ ก็ บีบไปเลยให้หมดหลอดทำการเขย่าน้องเขาได้เลยค่ะ ให้เขาเข้ากันเนาะ สารภาพนะว่าตื่นเต้นมากเพราะว่ากลัวไม่รอดหวานคิดว่าหวานน่าจะเริ่มย้อมจากช่วงที่เป็นผมดำนะคะโดยเว้นจากโคนผมไว้ประมาณ1นิ้วนะคะเพื่อนๆอ่ะมา โอ้ ถุงมือขาดไปหนึ่งข้างนะคะทุกคนต้องระวังนะกำลังแบบถูๆหัวอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมแสบมือจังแล้วแบบข้างนี้หวานมีแผลพอดีนะคะก็มาดูอ้าวถุงมือขาดแล้วเรียบร้อยนะคะขยี้อย่างเมามันเกินไปนะคะเอาจริงตอนนี้เนี่ยหวานก็ชโลมทั่วหัวแล้วแหละทุกคนแต่หวานนะมีความโรคจิตไงคือกลัวมันไม่ทั่วก็เลยแบบ นั่งนวดนวดไปอย่างนี้นะคะให้แบบรู้สึกว่ามันทั่วที่สุดนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหวานเนี่ยก็จะทิ้งไว้ประมาณ30นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวหวานเนี่ยจะอาบน้ำสระผมเป่าผมใดๆแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ มาแล้วค่ะก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ได้สีออกมาประมาณนี้เอาจริงเซอร์ไพรส์นะเพราะว่ารู้สึกว่าสวยกว่าที่จินตนาการเอาไว้นะคะทุกคนก็สีค่อนข้างที่จะตรงกับนี่เลยหน้ากล่องของเขาด้วยนะหน้ากล่องเห็นไหมว่าสีก็ประมาณนี้นะคะก็ลองเทียบกันก็ ได้อยู่นะคะทุกคนก็อย่างที่หวานบอกไปเนื้อสีผมหวานมาตอนแรกเนี่ยค่อนข้างจะมีหลายระดับมากเลยนะคะก็คือช่วงนี้ก็คือจะเป็นสีดำแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีเบรนออกทองแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีผมที่กัดใช่ไหมคะก็จะเห็นว่าช่วงสีผมที่กัดอะเอาจริงคือสวยงามสวยปะล่ำปะเหลือมากเลยนะคะทุกคนแล้วแบบมันดูเด้งมันดูเงาเนื้อแปลกเนื้อคือแบบมันดูเงาขึ้นนะคะดูไม่แห้งเสียแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นสีทองตอนแรกเนี่ยนะคะเขาก็ติดนะทุกคนแต่ว่าก็ยังมีความทองอยู่ก็มีความไล่สีกันนะไม่น่าเกลียดนะคะส่วนตรงที่เป็นผมดำเนี่ยก็จะติดน้อยหน่อยนะคะตามลำดับนะคะส่วนโคนผมเนี่ยก็อย่างว่านะคะเขาก็จะดูดสีได้ดีก็จะเลยติดมากหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยควรผมเนี่ยควรจะย้อมเป็นแบบสุดท้ายเลยนะคะแต่ด้วยความที่หวานไม่ถนัดจริงๆนะหวานก็เลยแบบปรับ ทีเดียวหวานอ่านจากหน้ากล่องครั้งแรกหวานยอมรับว่าหวานจินตนาการสีไม่ออกนะคะเพราะว่าเขาเขียนว่าบอลอ่อนมากประกายทองเหลือบหม่นคือแบบสีอะไรวะ <laughs> คือจินตนาการสีไม่ออกนะแต่ว่าถ้าจะให้อธิบายจากสีที่หวานทำออกมาเนี่ยนะคะก็คือน้ำตาลเทา น้ำตาลเทาประกายทองเบาๆอะไรประมาณนั้นสรุปคลิปนี้รอดอีกแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนหวานเนี่ยก็หิวข้าวมากเลยหวานขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
And I sent you the gift.